ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ข้าพเจ้า นายสรายุทธ พลมณี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านท่าโป่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 ปัจจุบันอายุ 32 ปี ประวัติด้านการศึกษา ประถมศึกษาจบจากโรงเรียนเทศบาล 2 เมืองเก่าวิทยา มัธยมต้นจบจากโรงเรียนเทศบาล 4 อมรสะเพียนชัยอุทิศ มัธยมปลายจบจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา ระดับอุดมศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกพลศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติด้านการรับราชการ บรรจุรับราชการ เริ่มบรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านท่าโป่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 2. งานที่รับผิดชอบ โรงเรียนบ้านท่าโป่งสาขาบ้านหลังสัน 3. ครูเวรประจำวัน 4. ครูผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา 5. ครูเวรประจำวันหยุดราชการ 6. ปฏิบัติงานตามโครงการและกิจกรรมต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย 1. วินัยและการรักษาวินัย ไม่ขาดราชการโดยที่ไม่มีความจำเป็น มาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาที่ราชการกำหนด เข้าสอนนักเรียนตรงเวลา ทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ตรงเวลา ไม่เคยปฏิบัติตนให้ผิดวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ไม่ปฏิบัติตนที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสมกับความเป็นครู 2. คุณธรรม จริยธรรม มีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมให้กับผู้เรียน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ โดยการเป็นผู้นำที่ดี ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ มีความเคารพผู้อาวุโสกว่าและเพื่อนร่วมงานทุกคน 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ 4. การดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น การดำรงชีวิต และเป็นแบบอย่างในการนำปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตน 5. จิตวิญญาณความเป็นครู อบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนทุกๆด้าน พัฒนาตนเองและเข้าร่วมการอบรมต่างๆ ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ มีความรัก ศรัทธาในวิชาชีพครู มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้อง มีกิริยามารยาทและการแสดงทางกายที่ดี มีวาจาสุภาพ มีการแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับความเป็นครู สามารถร่วมงานกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย 1. การจัดการเรียนการสอน พัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย ใช้สื่อเทคโนโลยีช่วยในการเรียนการสอน สอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดแสดงป้ายนิเทศและผลงานของนักเรียน ดำเนินตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล อบรมให้ความรู้มีคุณธรรมจริยธรรม แก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน 3. การพัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าข้อมูล พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่นในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกาลเทศะ เข้าร่วมประชุมและอบรมต่างๆ 4. การทำงานเป็นทีม ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ และรับฟังความคิดเห็นผู้อื่น 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย มีความเข้าใจในแต่ละภาระงานของสถานศึกษา 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี นำภาษาและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมสร้างสื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอน กระผมนายศรายุทธ พลมณี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ขอขอบคุณครับ